หม้อนึ่งข้าวดิ เห็นหม้อนึ่งข้าวไหม นี่หม้อนึ่งข้าว หม้อนึ่งข้าว นี่เสร็จแล้วจะเป็นหนึ่งเมนู ดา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 มีกระดิ่งด้วยนะคะ หลังบ้านมีกระดิ่งด้วยนะมาดาม มาดามน่าจะหนาวมากนะญี่ปุ่นมีหิมะด้วยโอ้โหกอดตุ๊กตาใช่ไหม สุดยอดเฮ้ยหนาว หนาว น้องน้องบอกว่าหนาว วันนี้น้อยมาทำงานไหม เออ แต่ลำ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  นี่น่าจะเป็นพะแนงนะคะ เนี่ยทำหลายอย่าง พะแนงนะคะ พะแนง ขอบคุณนะคะ 6 ล้านดวงตาสวรรค์ อีกกับอีก 900 เลิฟเลิฟ มา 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 ไม่ 20 ไม่ลงเด้อ ไม่ 20 ไม่ลงเด้อ กำลังเดือดแล้วพี่น้อง เดือด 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 ใครมา แม่ไก่ เฮ้ย สวัสดีแม่ไก่ค่ะ แม่ไก่จ๋า สวัสดีค่ะ แม่ไก่จ๋า สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ทำนี่แม่ไก่ พะแนง